อลอยทุกข์ลอยโศกไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จะไปยัง เดี๋ยวดิ อย่าเพิ่งปล่อยดิ
ขาดมันจะไม่ขึ้นนะ
มันจะลอยยัง อ้าว รอมันจะลอย จะไปยัง เอา เดี๋ยวมันไหม้ เดี๋ยว จับให้นิ่งๆดิ จับนิ่งๆ ลิ้นจับนิ่งๆ จับนิ่งๆ มันหนี
ถ้ามันดึงๆ ไม่ปล่อยนะ
จับมันนิ่งๆดิ เอาไป เอาเย้ ไปแล้วหนึ่ง อู้ น้ำตก น้ำตก โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว อ้าว แชมป์ อ๋อ มีก๊อกสอง มีก๊อกสอง เอารางวัลที่ 1 อีกแล้ว สามไม่พอ
ใช่ รางวัลที่ 1 ได้สักสองใบ